สวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็พามาดูปลากัดป่ามหาชัยนะผม ตั้งแต่ผมย้ายที่อยู่จากสมุทรสาครมาอยู่จังหวัดน่านนะผม ลูกปลาผมตายเยอะมากนะผม ทั้งคอกนะตายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะผม เพราะว่าลูกปลาที่ย้ายมาก็ยังอายุน้อยนะครับ อายุประมาณ 15-20 วันนะผม แล้วก็ ย้ายมานะครับ ก็พอมันโตขึ้นมาหน่อยนะผม ก็เจอปัญหาอีกนะครับ ก็คือฝนตกนะผม ฝนตกแล้วก็น้ำฝนมันสาดใส่นะครับ ปลาก็เลยกระโดดหนีนะครับผม ตอนนี้เฉลี่ยก็ เหลือประมาณ4คอกนะผม คอกหนึ่งก็เหลือประมาณ2ตัวนะคอกหนึ่งเหลือประมาณ8ตัว6ตัวประมาณนี้นะผม เยอะสุดนะ ประมาณนี้นะผม คอกนี้เหลือเยอะหน่อยนะครับ เหลือตัวผู้3ตัวนะผม ตัวเมีย6ตัวนะผม เหลือ9ตัวนะ คอกนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะผม ผมฟอร์มไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นปลาพี่นะผม ตัวข้างๆเป็นปลาน้องนะผม ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ พอๆกันนะผม แล้วก็มีนิสัย ดุเหมือนกันนะผม ดุทั้ง2ตัวนะ ตัวนี้รัดเอาลูกเรียบร้อยนะผม ส่วนตัวข้างๆยังไม่ได้รัดนะครับผม แล้วก็มีที่เป็นน้องของ2ตัวนี้นะครับ ผมเอาไปเพาะไว้นะครับ ยังไม่ได้เอาขึ้นมานะผม เพราะว่าโหลปลาผมไม่พอนะ ดูนะผม แต่ว่ารู้สึกว่ายิ่งเพาะปลายิ่งไม่สวยนะผม คือพวกรายละเอียดในพวกเกรดพวกนี้มันครบนะผม แต่ว่า ไอ้ปลามันทรงไม่ได้นะผม ทรงมันไม่สวยนะครับ แล้วก็หางอะไรก็จะออกพัดไม่ออกนะผม เจ้าโพก็ไม่ออกนะผม แต่ตัวนี้สวยสวยนิดนึงฮะ สวยกว่านะผม ตัวนี้เครื่องใหญ่กว่านะ แต่ว่าหางไม่ค่อยสวยนะผม ก็ประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็นปลา แก่นะผม ตัวนี้ อายุมากกว่าพวกนี้เท่าตัวเลยนะผม ปลาพวกนี้อายุ 4-5 เดือนนะผม ส่วนตัวนี้อายุมากกว่านะ ก็สวยนะผม หางออกใบโพนะ แต่ว่าเครื่องไม่ค่อยใหญ่นะผม เนี่ยพวกนี้นะผม มันมืดๆนะผม ต้องเร่ง ต้องเปิดแบบแสงนะ ตัวข้างจะดุกว่านะผม แต่วันนี้เป็นอะไรไม่ค่อยคึกนะผม แล้วก็มาตัวนี้ขี้เหร่นะ ตัวนี้ ขี้เหร่หน่อยนะ แต่ว่าเอาไปเพาะได้นะผม แล้วก็มาตัวนี้ก็ สวยอยู่นะครับผม เครื่องมันได้แต่ว่าเกล็ดไม่สวยฮะ แล้วก็เป็นปลาพวกนี้นะผม เป็นปลารุ่นน้องนะ อันนี้อายุประมาณ 3-4 เดือนนะผม ตัวนี้เป็นพี่น้องกันนะผม ส่วนตัวนี้ก็ อายุมากกว่านะผม เป็นปลาตัวเมียนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียนะผม แล้วก็ ในนี้นะผมมีประมาณ4ตัวนะฮะเป็นปลา เพิ่งจะขึ้นฟอร์มเหมือนกันนะผมได้ประมาณ 3-4 วันนะผม นี่นะ ไม่เห็นนะผม ขี้อายนะผมตัวนี้เห็นตัวหนึ่งนะ ตัวข้างอยู่ในนี้นะผม ปลาเครื่องยังไม่โตนะผม โหลมันว่างนะผมตู้มันว่างนะตู้นี้ ก็เลยเอาปลามาใส่นะ นี่นะ โอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็มีสั้นๆประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะผมแล้วก็ พูดติดๆขัดๆยังไงก็ขออภัยด้วยนะผมเพราะว่า มันเป็นการพูดสดนะผม บางทีลิ้นก็อาจจะพันอะไรบ้างนะผมก็ขออภัยนะผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะผมแล้วก็ เดี๋ยวรอให้ลายแดงผมบูมก่อนนะผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่นะผมผมจะมา ถ่ายลายแดงให้ดูนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ